Altcoin ตัวนี้เปิดตัวก่อน bull run แป๊บหนึ่งนะฮะ และราคาเขาก็พุ่งขึ้นไป 30 กว่าเท่า ตอนนี้หล่นลงมาเหลือเพียงเม็ดละประมาณ 1 ดอลกว่าๆแถมราคากำลังไต่สวนตลาดด้วย มันมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยววันนี้โบจะพาเพื่อนๆไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้โบจะพาเพื่อนมารู้จักกับแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่อยู่บน Cosmos IBC นะฮะโดยแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยล่าสุดเพิ่งระดมทุนเพิ่มไปประมาณ 40 ล้านดอลลาร์จาก Jump Capital นะครับและตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถูก launch บน Launchpad ของ Binance ด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้มันคืออะไรก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับและหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนโบเนี่ยเพียงกดปุ่มไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกดแชร์คลิปอะไรก็ได้คอมเมนต์ข้างใต้คลิปหรืออยากจะบริจาคค่าขนมหรือว่าเข้ากลุ่มอัลฟาเนี่ยก็ลองส่องดูสิทธิพิเศษต่างๆได้เลยนะครับแต่งั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาเพื่อนเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะโดยแพลตฟอร์มที่เราจะพูดถึงวันนี้นั่นก็คือเจ้าตัว Injective Protocol นั่นเองนะซึ่ง Injective Protocol เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วเคยเห็นผ่านๆอยู่แล้วมันคือเหรียญ INJ นั่นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ย Market Cap เขาอยู่ที่ประมาณ 140 ล้านดอลลาร์ FDV อยู่ที่ประมาณ 180 ล้านดอลลาร์นะครับการที่ Market Cap กับ FDV เนี่ยมันใกล้เคียงกันเนี่ยแปลว่าจำนวนเหรียญที่อยู่ในตลาดนะครับกำลังจะถูกปลดล็อกออกมาหมดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งโมเดลของ INJ นั้นก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าตัวเหรียญนั้นมี mechanic การ burn เหรียญด้วยนั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าจะมีความเฟ้อต่อปีในอนาคตแต่ณปัจจุบันนะครับมันมีโมเดล deflationary เข้ามานั่นเองนะครับซึ่งโมเดลของเขาเนี่ยมันซับซ้อนนิดนึงเดี๋ยวโบจะค่อยๆอธิบายไปนั่นเองนะครับหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมฮะว่าโอเคงั้น INJ เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะสร้างตัวเองเป็น layer หนึ่งนะฮะเป็น layer ให้ตัว DeFi application เนี่ยมา build on top บนเขานั่นเองนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยสร้างอยู่บน IBC Cosmos นะครับแปลว่าพวก the application ที่สร้างอยู่บน INJ เนี่ยก็สามารถที่จะ communicate กับพวก the application อื่นๆที่อยู่บน IBC นั่นเองนะครับหรือแม้แต่ทรัพย์สินบน Ethereum ที่อยากจะขยายตัวมาอยู่บน Cosmos เนี่ยก็สามารถที่จะขยายตัวมาอยู่บน INJ ได้เช่นกันนะครับซึ่งทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยก็จะใช้งานพวก bridge เช่น Wormhole ก็ได้นะครับเพราะว่า INJ เนี่ยก็จับมือกับ Wormhole นั่นเองนะครับงั้นถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของตัว potential ของแพลตฟอร์มเนี่ยโบก็พูดได้เลยว่ามันเป็น first mover ที่สร้างเป็น DeFi focus layer บน chain IBC Cosmos นะฮะมันไม่ใช่ application แบบ general purpose blockchain นะฮะแต่ว่ามันเป็นโฟกัสไปในทิศทางของ DeFi เท่านั้นนะครับและตอนนี้เขาก็มีคู่แข่งนั่นก็คือเจ้า Sei Network นะฮะซึ่ง Sei Network เนี่ยก็ล่าสุดพยายามจะอัดฉีดประมาณ 50 ล้านดอลลาร์เข้ากับ Ecosystem ของเขานั่นเองนะครับซึ่ง Sei เนี่ยก็จะสะกดแบบ SEI นะครับเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นสีแดงๆนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคงั้นหลักๆแล้วเนี่ยไอตัวนี้ทำไมโบถึงหยิบมาพูดทำไมมันถึงน่าสนใจนะครับเริ่มจากข่าวที่โบสังเกตเห็นได้นะครับว่าล่าสุดเนี่ยเขาระดมทุนเพิ่มนะฮะถึงแม้ว่าเขาจะเคยระดมทุนไปแล้วประมาณ 10 ล้านดอลลาร์ในช่วงปี 2021 รอบหนึ่งนะครับเขากลับระดมทุนเพิ่มอีกรอบประมาณ 40 ล้านดอลลาร์จาก Jump Capital ประมาณกลางปีที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ
Damn, boy.
ซึ่งการระดมทุนของเจ้าแพลตฟอร์ม INJ เนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาเคยถูก raise fund ไปแล้วในช่วงตอนที่เขาทำการ launch เหรียญช่วงปี 2020 นะฮะ เรียกได้ว่าการที่มัน raise fund แต่ละทีเนี่ยโอ้โหจำนวนเงินมันเนี่ยก็ครึ่งครึ่งกับ market cap ของมันแล้วนะ 40 ล้าน อีก 10 ล้านก็ 50 ล้าน ณ ปัจจุบันเนี่ย market cap มันอยู่ที่ประมาณ 140 ล้าน มันก็เยอะนิดนึงนะฮะ ส่วนตัวเหรียญเนี่ยถ้าเรามองในแง่ของ fundamental ของมันถึงเราจะเข้าใจแล้วเนี่ยโบอยากจะให้เพื่อนมาเข้าใจกันอีกนิดนึงนะฮะว่าแรงเทขายของตัวแพลตฟอร์มโทเค็นเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะสำหรับตัว INJ เนี่ยโบบอกได้เลยนะฮะว่า sell pressure มันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือเดือนตุลาคมถูกต้องใช่ไหมฮะ และ sell pressure รอบต่อไปที่จะถูกปลดล็อกออกมาเนี่ยมันเป็นของทีม ซึ่งจำนวนเนี่ยจะถูกปลดล็อกของทีมออกมาประมาณ 3.3%นะฮะ ส่วน advisor เนี่ยอีกประมาณ 0.33%นะครับ ส่วนพวก private sale กับ seed investor เนี่ยก็คือถูกเท น่าจะถูกเทไปหมดแล้วเนาะ เพราะปลดออกมารอบล่าสุดรอบสุดท้ายเนี่ยน่าจะประมาณกลางเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นพวก community growth กับ ecosystem development ล้วนๆแล้วนะครับ แต่ว่าจำนวนโทเค็นที่จะถูกปลดออกมาเนี่ยจะปลดหมดภายในประมาณต้นปี 2024 นะฮะ ส่วนตัวในโบมองว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เลยนะครับ ที่ได้รับการระดมทุนเยอะ แล้วก็อยู่บน Binance Launchpad แล้วก็มี growth objective ที่เติบโตไปในทิศทางที่แบบโปรเจกต์ใหม่เช่น Sei Network เนี่ยก็มองเห็นเช่นกันนะครับ ก็แปลว่าvision ของเขามันไม่ได้ outdate นะครับ มันยังเป็น vision ที่แบบยังมีโปรเจกต์ใหม่คิดจะทำอยู่เลย งั้นพอเราเข้าใจเป้าหมายของแพลตฟอร์ม มองเห็นแล้วว่า sell pressure มันไม่ค่อยมีเยอะแล้ว การระดมทุนเขาก็อื้อซ่าอีกเรามาดูตัวเลขกันดีกว่านะฮะว่าแพลตฟอร์มของมันเนี่ยมีคนใช้งานเยอะจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยส่วนตัวนะฮะข้อมูลของ INJ เนี่ยโบหาไม่ค่อยได้นะครับว่ามันมีการใช้งานเยอะน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าภายในระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะครับรู้สึกว่าเขาบอกว่ามียอด trade volume แค่ประมาณ 100 ล้านเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเมื่อเปรียบเทียบกับพวก Pancake Swap หรือว่า Uniswap หรือว่า DYDX เนี่ยบอกได้เลยว่า INJ เนี่ยยังตามหลังอยู่อีกมากนะครับรวมถึง vision ของเขาที่ต้องการจะให้มี D application มาสร้างบนเขาเนี่ยโบบอกได้เลยว่ามันก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถามจริงเหอะว่ามันมี D application มาสร้างบนเขาเยอะจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งโบก็ไปยิงคำถามถามมา สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าณปัจจุบันนะฮะมี 6 decentralized exchange นะฮะที่สร้างอยู่บนเขานะครับและปัจจุบันก็จะมีเจ้าตัว Dexterium Helix นะฮะ Front Runner แล้วก็ Aperture นะฮะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นผ่านตาสักเท่าไหร่นะส่วน volume บนแพลตฟอร์มพวกนี้มันเยอะหรือน้อยเนี่ยโบไม่ได้ส่องขนาดนั้นนะครับงั้นถ้าเรามองในแง่ของการ growth เนี่ยโบมองว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เห็นการเติบโตที่ชัดเจนนะครับแปลว่าถ้าเกิดเรามองจาก fundamental เนี่ยโบพูดได้เลยว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะครับมันยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมาก แต่ถ้าเกิดเรามองในแง่ของโอกาสการเติบโตในอนาคตในเชิง speculative หน่อยมันก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้แหละเพราะมันมีคนมาสร้างบนเขาจริงๆ แต่มันไม่ได้สร้างแบบเยอะๆ ปังๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะให้กาวเวอร์ๆนะก็คงจะเป็น DYDX มา build on top บนเขาแต่ว่าอย่างนั้น DYDX เนี่ยก็จะเสียอำนาจหลายๆ อย่างไปเพราะฉะนั้นโบคิดว่าคงจะยากที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะทราบแล้วว่าโอเค Injective มันอยากจะเป็น chain layer หนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ decentralized application มา build บนเขาเนี่ยโอเคแล้วมันยังไงต่อมันมีอะไร น่าสนใจต่อเขาก็เลย introduce Project X ขึ้นมา ซึ่ง Project X เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางโบเองแล้วก็ใน commu เองเนี่ยพูดถึงมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นการเก็งว่าเออมันน่าจะมีอะไร release ในช่วง Cosmoverse นะฮะ ซึ่งการ release ตัวนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้ราคาเหรียญดีดขึ้นประมาณ 30-40%ก็จริง และณปัจจุบันเนี่ยราคามันก็ยังแข็งอยู่และก็ไม่ยอมหล่นลงไปสักทีนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยไอ้ Project X ของเขาเนี่ยต้องการที่จะทำให้การสร้างหรือว่า deploy the application บน INJ เนี่ยเรียบง่ายมากขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันที่มากขึ้นนั่นเองนะฮะ โดยส่วนตัวโบไปอ่านมาเนี่ยเอาตามตรงนะโบรู้สึกมันยังไม่peak ยังไงไม่รู้อะรู้สึกว่าแบบเออเสียดายที่ตัวเหรียญมัน sell pressure น้อย เสียดายที่ตัวเหรียญเนี่ยมันได้รับการระดมทุนเยอะแต่ว่าตัวเลขของเขาเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นจริงๆนะว่าเออเบื้องหลังแล้วเนี่ยมันมีคนมาสร้างบนเขาเยอะขนาดไหน แล้วพวกแอปพลิเคชันพวกนั้นเนี่ยมันแบบมันเจ๋งไหมมันจะดึง traction หรือว่า traffic เข้ามาได้เยอะขนาดไหนแบบเยอะจริง ๆ หรือเปล่าไอ้พวกนั้นน่ะมันทำให้โบเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะ bet long term กับตัว INJ แบบเยอะจริงๆนะฮะ เพราะตัวเลขที่มา back เนี่ยมันไม่ค่อย peak เท่าไหร่ ส่วน Project X ของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้จะมีความ peak ขนาดนั้นนะฮะ โดยเขาจะมีแบบพวก Automate Strategy Vault ให้มี one click token launchpad ให้กับพวก developers ที่อยากจะ deploy แพลตฟอร์มของตัวเองบน IBC หรือว่า on top บน INJ อะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละอย่างส่วนตัวโบรู้สึกว่าเออ มันสร้าง hype มาเยอะมากนะฮะสำหรับ Project X สร้างมาตั้งแต่ Cosmoverse ตั้งแต่ครั้งก่อน แต่พอทำการ release ครั้งนี้เนี่ยโบรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเค แต่ว่า it's not groundbreaking ขนาดนั้นพอจะนึกภาพออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆชอบปริมาณ sell pressure ที่น้อย แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็มี DEX ดีๆ มาสร้างบนเขาแหละ หรือว่าหลายๆคนอาจจะจินตนาการว่าเฮ้ยมันอาจจะหยิบพวก Robinhood หยิบพวก Trading Application ข้างนอกโลกบล็อกเชนเข้ามาในโลกบล็อกเชนโดยใช้พื้นฐานของ INJ ได้เนี่ยโอเค พวกนั้นมันน่าจะแบบ peak หน่อยหนึ่งนะฮะถ้าเกิดมันสามารถ on board อะไรที่มี traffic สูงๆได้เนี่ยโบบอกเลยว่า INJ มันน่าจับตามองมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า INJ ถึงแม้ traffic จะน้อยเนี่ยโบก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยระบบการ burn เหรียญของ INJ เนี่ยมันจะใช้รูปแบบของการที่ว่าเขาเนี่ยจะเอาพวก fee ที่ generate บนแพลตฟอร์มของตัวเองนะฮะมาประมูลให้กับ user เนี่ยไป arbitrage ทิ้งครับ ความหมายก็คือสมมติว่าไอ้ USDT ตรงนี้เนี่ยมีมูลค่าทั้งหมดประมาณ 4,123 ดอลลาร์ถูกต้องใช่ไหมฮะ สิ่งที่โบสามารถทำได้ก็คือซื้อ INJ มาจำนวนหนึ่งนะครับ โดยนายคนนี้เนี่ยเขาก็ทำการนำ INJ ทั้งหมด 2,240 INJ เนี่ยมาประมูลแลกซื้อกับ USDT ตรงนี้นะฮะแปลว่าเขาก็จะสามารถทำกำไรได้ประมาณ 70 ดอลนั่นเองนะครับ ส่วนระบบที่ได้รับ INJ ไปเนี่ยก็จะเอา INJ ทั้งหมดเนี่ยไป burn ทิ้งนั่นเองนะฮะ ส่วนคนที่ประมูลเนี่ยก็จะได้ USDT มา แล้วก็สามารถนำ USDT เนี่ยไปซื้อเหรียญ INJ กลับเข้ามาเพิ่มได้นั่นเองนะครับ ส่วนต่างเนี่ยก็เก็บไปกินค่าขนมก็ได้นะครับ โดยการประมูลอันนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุก ๆ อาทิตย์นะฮะ แปลว่าเราจะเห็นได้เลยนะว่ายอด fees เนี่ยมันน่าจะต่ำมากนะเพื่อนๆโบพูดตรงๆนะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ประมูลรายวันนะ มันประมูลรายอาทิตย์ซึ่งออกมามีมูลค่าเพียงแค่ 4,000 กว่าดอลเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราไปย้อนดูช่วง bull run เก่าๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันมีการ burn INJ เยอะมากครับ โอเค อันนั้นโบยอมรับได้ว่าเออมันตัวเลขมันแนวโน้มที่ดีนะฮะ แต่พอ bear market มาเนี่ย เฮ้ย ตัวเลขมันน้อยเกินนะฮะ จากวันหนึ่งเคย burn แบบ 300,000 200,000 กว่าดอลอะไรเงี้ยคือร่วงลงมาเหลือเพียงแค่จากอาทิตย์หนึ่ง burn ครั้งหนึ่งประมาณ 300,000 ดอล 200,000 ดอลเนี่ยร่วงลงมาเหลืออาทิตย์ละประมาณ 4,000 ดอล 5,000 ดอล 3,000 ดอลอย่างเงี้ยเฮ้ยคือมันหล่นลงมาเยอะมากๆนั่นเองนะครับแต่ก็อาจจะสอดคล้องกับราคาเหรียญที่หล่นลงมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวนะครับสำหรับ INJ นะฮะถ้าเกิดวันหนึ่งโบอยากจะเข้าไปซื้อเยอะๆเนี่ยก็คงจะรอดูว่ามันจะมี D application อะไรไป deploy บนเขาได้มากคืออยากจะเห็นว่าเขาสามารถทำอะไรที่สามารถ capture คุณค่าให้มีคนไปใช้งานแพลตฟอร์มที่ build on top เขามากขึ้น หรือว่ามี incentive อะไรที่เขาจะจูงใจให้คนไปสร้างบนเขามากขึ้นนั่นเองนะฮะเพราะว่า Sei Network เนี่ยก็ทำการแจกจ่าย ecosystem fund สูงถึง 50 ล้านดอลให้กับคนที่ไป build บนเขานะฮะเราไอ้ INJ เนี่ยโบไม่เห็นว่ามันจะประกาศว่าแจกอะไรนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่แอบน่ากังวลอยู่นะครับโอเคงั้นจบแล้วนะครับสำหรับคลิป INJ นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เคยสงสัยว่า INJ คืออะไร มันมีความน่าจับตามองอะไรยังไงเนี่ยอย่างน้อยตอนนี้ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะว่าแพลตฟอร์มเขา vision เป็นยังไงนะฮะหลักๆแล้วเนี่ยก็เป็น layer หนึ่งที่โฟกัสไปที่ DeFi application นะฮะให้มาสร้างบนเขาอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีความน่ากังวลอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวโบมองว่าโอเค ถ้ามันไม่มีนักลงทุนต้นสายมาเทเหรียญแล้ว มันก็คงจะเป็นแถมราคาก็เคยหล่นลงไปอยู่ก้นหลุมตั้งประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ที่โฮดอยู่ก็น่าจะเป็น strong holder แล้วหรอมั้งอ่ะมันก็ moon ได้มั้ง <laughs> อยู่ที่เราจะให้ weight ความกาวหรือว่าเราจะให้ weight fundamental เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ